อะนะ ขนาดนี้ แล้วมึงเดินไปไหนแล้ว อ๋อ พระเจ้า ทุกคน แอดไม่ได้ใส่หูฟังมานานแล้วพอดีใกล้ๆบ้านเนี่ยมันมีเสียงอะไรเข้ามานะจ๊ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาทำไมกันก่อนรู้ไหมสวัสดีครับกลับมาพบกับช่องปอเกเรเกมเมอร์เลือดใหม่หัวใจ แอล จี บี ที คิว นะครับ เอาละครับตอนนี้มาอยู่กับเกมที่ชื่อว่า Midnight Prowl นั่นเองนะครับอ่านผิดอ่านถูกยังไงช่างมันจ้า โอเคนะซึ่งเกมนี้นะครับมันก็แปลว่าการด้อมๆมองๆช่วงกลางคืนหรือกลางดึกนั่นเองว่าแต่ชื่อเกมเนี่ยมันจะมีผลต่อเนื้อเรื่องยังไงบ้างจะเป็นอะไรที่มันน่ากลัวแค่ไหนที่ทำไมต้องเกิดช่วงกลางดึกเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าแค่หน้าปกเกมเนี่ยก็น่าสนใจกันแล้ว start กันเลยจ้า start โอ้โหมาถึงก็ตึงกันแล้วทุกคนคือก่อนหน้านี้นะแอดก็พาเพื่อนๆไปแบบบ้านฝรั่งฝรั่งนู่นนี่นั่นมาเยอะแล้วรอบนี้เราจะกลับมาดูบ้านในส่วนของภาคเอเชียกันบ้างดูซิว่ารอบนี้จะเป็นแบบญี่ปุ่นหรือว่าจีนกันนะโหลดนานจัง เอ๊ะมีคนโทรศัพท์เข้ามา โอ๊ยนึกว่าไม่โทรเว้นซะนานเลย ฮัลโหล เฮ้ย โอ้ ภาพสวยใช้ได้นะเนี่ย ไอ้ยาโอ้นี่แหละเอเชียแต่แต่ไอ้ยาตัวละครเรามีขามีแขนเกมงานดีจ้า เออเออ ฮัลโหล แล้ว ตกใจอะไรอ่ะ นั่นใช่เสียงของไซโตะหรือเปล่าน่ะ เออเกิดอะไรขึ้นกับคุณเหรอทำไมคุณไม่ติดต่อฉันมาตั้งหกเดือนเลยโอ้ใครวะเนี่ยไซโตะหรือว่าจะเป็นคู่ขาไม่ใช่ <laughs> แหมตั้งแต่ต้นเกมเลยนะอะไรน่ะ คุณต้องการที่จะเจอฉันในสวนสาธารณะตอนนี้เนี่ยนะ เดี๋ยวนะนี่กี่โมงแล้ว นี่ไงล่ะชื่อเกมเขาบอกว่ากลางดึกชวนไปทำอะไรกันกลางดึกที่สวนสาธารณะน่ะ <laughs> ไม่ใช่ <laughs> Well I'm off tomorrow อ่ะก็ได้ฉันหยุดพรุ่งนี้พอดีนะนะเพราะฉะนั้นฉันไปเจอนายได้ อืมใช่แล้วฉันจะตรงไปที่สวนสาธารณะหลังจากนั้นเราก็จะอะไรอะ get ready for a bit เตรียมตัวรอไว้ซะหน่อยนะเตรียมพร้อมไว้หน่อยอย่างนี้ปะ อ้าว ทำไมวางสายเร็วจังล่ะพี่จ๋าโอ้ my god ตัวละครเราบอกว่าฉันหิวนะนะหิวอะไรหรอหิวก็ไปกินที่สวนสาธารณะสิจ๊ะ <laughs> ไปนะ เกมผีทุกคนเกมผีบอกแล้วว่าช่องแอดบอลไม่มีเกมผีที่น่ากลัวมีแต่เกมผีที่น่ารักแล้วก็ต้องกลัวแอดแทนผีห้ามแย่งซีนแอดเด็ดขาดไหมนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วพี่จะตั้งในส่วนของโทรศัพท์ไว้ตรงนี้หรอ ตัวละครเราน่าจะป่วยนะทุกคนมียงมียาไว้ตรงนี้ตั้งสองแผงด้วยนะ เออต้องมาวิเคราะห์กันนิดนึงทำไมห้องเขาอยู่กันแบบไม่มีห้องน้ำหรอหรือห้องน้ำใช้ห้องน้ำรวมนะ ก็น่าจะเป็นแบบนั้น เราต้องออกไปข้างนอกแล้วใช่ไหม กดอะหยังก็ไม่ได้เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอะ เอาเด้ ก้มได้ไหม ก้มมาได้ ทำไมถึงให้เราเปิดตู้ได้อ่ะ เปิดมาดูตู้มีขนมด้วยอ่ะอ่าฮะ โอเค ไปไหนต่อปิดไฟได้ไหม เอ๊ะ อุ๊ย อุ๊อ๋ออ๋อ เฮ้ย เรายกของได้ด้วยทุกคน มหัศจรรย์มากเลยทุกคนพระเจ้า เราไม่มีมือแต่เรายกของได้นะพระเจ้าเนอะไม่นะอ๋อโอเค <laughs> มีวิ่งไหมเกมนี้มีวิ่งไหม วิ่งไหมวิ่ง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 อ๋อนี่วิ่งแล้วเหรอ โอเค ออกได้ปะ เอ้า หรือว่าเราต้องเปิดกล่องก่อน เฮ้อ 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 เออ มันขวางประตูนี่ก็เปิดแล้วนี่ไง หรือหยิบอะไรได้อีกไหม ฮะ แค่เนี้ย โอเค ไม่เอาโทรศัพท์ไปด้วยหรอพี่ เอ้า จะให้ทำอะไรอีกวะ เฮ้อ กินยาก่อนไหม ไม่กินยาเดี๋ยวเป็นบ้านะ <laughs> หมายถึงแอดนี่แหละ <laughs> ไม่นะ โอเค ตู้ตรงนี้เปิดได้ อู้ มาม่าถ้วย เออตุนไว้ซะเยอะเลย มีอะไรให้ทำอีกไหมเนี่ย ดูเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วนะ อุ้ยนี่ไงนี่ไง แอดเจอแล้วทุกคน เราต้องเอากล่องวางตรงนี้ก่อน แล้วเราก็ต้องจะออกไปข้างนอก โอ้โห เปิดประตูโดนหน้าตัวเองแล้วหนึ่งกลุ่มนะจ๊ะ ปิดประตูได้ไหม เออ เป็นคนแบบมีมารยาทนะทุกคนนะ แสดงว่าคนที่เปิดประตูทิ้งไว้ไม่มีมารยาท <laughs> ไม่น่าใช่ เอ้า เข้าห้องน้ำ และแล้วแอดก็เจอจุดเจ้าปัญหาแล้วทุกคนก็แค่เฟรนช์ฟรายเนี่ยต้องกินก่อน โอ้โห โอ้โห เสียงกินที่เต็มหูกันเลยจ้า วันนี้ใส่หูจ้า ใส่หูฟังทุกคน หูแมวด้วยนะ น่ารักปะ <laughs> ทุกคนบอกไม่อ่ะ <laughs> เพราะว่าดูคลิปมันผ่านมาแอดไม่น่ารักเลย <laughs> แอดมีแต่ความน่ากลัวไม่นะ <laughs> มาดูกันดีกว่าว่าตัวละครเราจะเจออะไร Arrive at park ฉันมาถึงสวนสาธารณะแล้วนะ ไซโตะอยู่ไหนกันนะ เออคือว่ามันโคตรเงียบเลยอะแล้วเดี๋ยวนะ มาเจอเพื่อนที่นี่เนี่ยนะ โอ้โห โคตรวังเวงทุกคนเป็นแอดแอดไม่มาคนเดียวหรอก แอดต้องไปนัดเจอที่อื่นดิทำไมทำไมเราต้องมานัดเจอมันที่นี่ด้วยอะหรือว่าเราต้องนั่งบนโต๊ะหรอ หรือว่าเราปีนไอ้นี่เล่น <laughs> ปัญญาอ่อนแล้วไหมนะ ตัวละครมันน่าจะโตเกินกว่าที่จะเล่นเครื่องเล่นพวกนี้ได้แล้วอะแต่ในเมื่อมาแล้ว เราก็ต้องทำอะไรสักอย่างดิ ใช่ปะ เนี่ยขึ้นหน่อย <laughs> โอ๊ย เราได้มาแอบเล่นในเกมก็จะอยากเล่นนิดนึงอะนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเพื่อนเรามันไปไหนของมันไม่เห็นมาเลยอะทุกคน แต่ภาพสวยมากเวอร์ เออภาพมันมีความคมชัดไอชอบนะ เดี๋ยวดิ ต้องโทรตามเพื่อนหรือเปล่าเนี่ย แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะทุกคนนะที่มันแปลกๆก็คืออะไรรู้ไหม คือว่าตัวละครที่เป็นเพื่อนเราอะถ้าเกิดตะกี้คุยแล้วจำไม่ผิดนะ เพื่อนเราหายไปตั้งหกเดือนนะ เออ แต่จริงๆแอดก็หายจากเพื่อนแอดไปหลายเดือนเหมือนกัน <laughs> ไม่นะ ตอนนี้แอดไม่รู้จะทำอะไรต่อไปอ่ะ เพราะตัวละครมันยืนอยู่คนเดียวตั้งนานแล้วว่าเรากดอะไรไม่ได้อ่ะ งงมาก อุ๊ยอุ๊ยขึ้นได้ด้วยทุกคน ว้าว ดูสิ เราเล่นสไลเดอร์ได้ด้วยล่ะ ไซโตะเราอยากเล่นกับฉันไหมอ่ะ <laughs> ไม่นะ อะไรอะเดี๋ยวก่อน คือกดอะไรไม่ได้เลยอะแล้วเราต้องทำอะไรเหรอ คือเนี่ย เดี๋ยวแอดทำให้ดูเป็นตัวอย่างทุกคน ไม่ใช่ตัวอย่างตัวอย่าง เป็นหลักฐานเว้ย เป็นหลักฐานว่าแอดได้เดินทั่วที่นี่แล้ว แล้วไอ้ไซโตะหาเหวอะไรนั่นมันก็ไม่เห็นออกมาเจอเราสักทีเนี่ย เราเดินชนทุกอย่างในโลกใบนี้ หาทุกอย่างกดแล้ว แต่แอดตัดออกไง <laughs> แล้วมันไม่เห็นโผล่หัวมาเลย เพื่อนเรามันนัดเรามาเก้อแน่ๆ มันหลอกเรามาใช่ไหม ตรงนี้มีกรวยกั้นด้วยไม่ให้เราเดินไปอะนะ <laughs> คุณพระใครวะ หุย แกต้องการอะไรเหรอ นั่นไซโตะหรือเปล่าคะ
<laughs> ฉันไซโตะสุดหล่อเอง เดินมาสิ เดินมา มานี่มาอย่าหยี
คิดหรอกก็แกพูดอย่างนี้แล้วฉันจะไปหาแกน่ะ ฉันไม่ใช่คนใจง่ายแบบนั้นนะ ไป <laughs> ไปนะ เฮ้ย แต่หน้าตามันน่ากลัวโคตรๆเลย แต่ที่นี่ก็ไม่มีคนอื่นแล้ว แล้วเราจะไปหามันหรอ เป็นเราถ้าเราเดินอยู่ดีๆแล้ว มีคนมาปรากฏตัวกลางสวนสาธารณะใส่ชุดแดงเถือกแบบนี้เป็นเราก็กลับบ้านปะวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แอดลองเดินไปก่อนเผื่อออกจากที่นี่ได้ ไม่ได้ มันก็บังคับให้กูไปหามันนี่แหละ แล้วมึงไม่สะบดอะไรเลยเหรอ ตัวละครคือแบบเจอคนแล้วแบบ อืม ก็ก็แปลกดีแล้วไงอะไรเงี้ยปะ <laughs> ทุกคนบอกเดินเข้าไปเถอะแอด เออคือไซโตะหรือเปล่า เออ ดูมือมันโอ้ ดูมือมันทุกคนมันซ่อนมือไว้ข้างหลัง มึงจะให้กูทำอะไรอ่ะ เออเออ ฮะอ้าปาก แล้ว ยิ้มสยาม
ใช่ส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยบ้านพ่องสิ กูสาหลอกขนาดนี้มึงกลัวหน่อยเถอะ
อันนี้ยิ้มญี่ปุ่น อีไซโตะ มึงเปลี่ยนไปมากเลยอ่ะ <laughs> มึงไม่เหมือนคนเลยตอนเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว can't find it ฮะ ฉันไม่เจอเลย The meeting place was supposed to be a park สิ่งที่เรานัดกันไว้ สถานที่ที่เรานัดกันไว้ก็คือสวนสาธารณะไม่ใช่หรอ I have no choice ฉันไม่มีทางเลือก ฉันต้องโทรหาไซโตะ โอ้แม่งเอ้ย ทำไมแบตมาหมดตอนนี้วะเนี่ย คิดสิ คิดเกี่ยวกับมันสิ มันอาจจะมีโทรศัพท์สาธารณะอยู่แถวๆนี้ก็ได้นะ Flashlight run ดิดิดิเออกระตุกจัดเลยจ้ะ มันกระตุกมากเลยจ้ะ เฮ้ย เราเดินออกได้แล้ว มันไม่เดินตามมาใช่ปะ มึงอย่านะ โอ๊ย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  เกมก็ภาพสวยจริงแหละ แต่มันไม่ควรจะกระตุกขนาดนี้นะพี่นะ เขาเหมือนให้เราอะไปหาโทรศัพท์สาธารณะ โอ้ยแล้วโคตรมืดเลยแก มึง คือเกมเนี้ย ถ้าที่แอดจำไม่ผิดอะคน น้องๆที่ตามช่องแอดมานะ ก็น่าจะเห็นไปแล้วว่าน่าจะอยู่ค่ายเดียวกับ <gasps> เอใคร อิออนอะใครวันนั้นน่ะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย แต่ว่าถ้าเกิดมีตำรวจอยู่แถวนี้เขาก็น่าจะช่วยเราได้หรือเปล่าอะ แต่ทำไมตำรวจเขาไปยืนตรงกลางถนนแบบนั้นล่ะคะ
<laughs> แกก็เห็นหุ่นฉันใช่ไหมล่ะ ฉันกินเยอะไปหน่อยเท่านั้นเองน่ะนะ ไม่ต้องกลัวหรอกฉันไม่ทำอะไรหรอกนะ ฉันเป็นคนดี
คุณตำรวจเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวฉันช่วยหน่อยอ้าย You there คุณตรงนั้นน่ะ มานี่สิ ทำไมอ่ะ คุณตำรวจ คุณตำรวจไปจับไอ้ชุดแดงที่อยู่ที่สวนสาธารณะ อุ้ยตกใจมอไซค์สีเดียวกับชุดมาเลย ทำไมเหรอ มีอะไรหรือเปล่าคะ เออนาย Can I have a moment มีเวลาสักหน่อยไหม ฉันเป็นตำรวจอ่ะ มุกเดิม มันเป็นตำรวจกูรู้ค่ะ แหมชุดเนี้ยคงจะเป็นแบบนักวิ่งกรีฑามั้งอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจป้าเดี๋ยวกูจะเป็นนักวิ่งกรีฑาหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย เออคุณมาทำอะไรที่นี่ในตอนนี้น่ะ เอ๊ะมีคำตอบให้เราเลือกด้วยนะทุกคน I have appointment to meet a friend ฉันก็แค่แบบนัดมาเจอเพื่อนแถวนี้เท่านั้นน่ะ อ๋อ ตอนเนี้ยเนี่ยนะ อืม อ่ะคุณตำรวจใจเย็นนะ อย่าคิดเยอะ <laughs> เอ่อแต่ดูเหมือนนายเนี่ยน่าจะไม่โกหก ฉันรู้จักหน้านะเมื่อฉันจะเห็นอีกครั้งอะนะ หมายถึงว่าอะไรอะคุณตำรวจพูดให้มันแบบรู้จักรู้เรื่องได้ไหมเนี่ย <laughs> เอ่อ you look honest คุณดูน่าจะเป็นคนแบบไม่โกหกใครอะไรเงี้ยใส่ซื่อบริสุทธิ์คุณตำรวจรู้ได้ยังไงอะคะ <laughs> As I'm sure you know เอ่อแต่เท่าที่ฉันที่แน่ใจว่านายน่าจะรู้เบอร์โทรของคนที่หายไปเมื่อหกเดือนก่อน ตกใจอีกรอบหนึ่งพระเจ้าทำไมเขาใช้พล็อตเดิมวะเนี่ย ทุกคนถ้าใครยังไม่ได้ไปดูเอไคออนนานะก็ย้อนไปดูกันได้นะทุกคน เกมนั้นก็พล็อตอย่างนี้เลยตำรวจก็น่าจะคนนี้แหละ <laughs> ยังแกยังไม่ตายเหรอเนี่ย
อืมกว่าคนสร้างเกมเนี่ยเขาจะสร้างให้ฉันหล่อขนาดนี้ได้นะนะ มันก็ใช้เวลานาน มันก็ต้องใช้ให้คุ้มนิดนึงสิ คิดซะว่าทำเป็นไม่เคยเห็นหน้ากันแล้วกันแล้วให้คนหล่อขนาดเนี้ยนะ
แล้วนอกจากนี้นะนะเรายังได้การรับแจ้งว่ามีคนหน้าแปลกๆเนี่ยท่าทางไม่น่าไว้ใจมาเดินแถวๆนี้ด้วยนะ ถ้าคุณเห็นใครที่ไม่น่าไว้ใจก็โทรหาฉันนะ อุ้ยเพิ่งเจอเมื่อกี้เลยคุณตำรวจ คุณตำรวจคะเนี่ย คุณตำรวจอ้าว มึงไปไหนล่ะ มึงเดินไปไหนอีกแล้ว กูรู้เลยนะว่ากูกลับมาอีกทีมึงจะต้องตายแน่ๆเดี๋ยวคุณตำรวจชะตามึงขาดแล้วเนี่ย เอาดีๆ แล้วมึงเดินไปไหนแล้ว อ๋อ พระเจ้า ผี อ้าตำรวจเป็นผีทุกคน มันหายตัวไปเลยไม่นะ เฮ้ยเราบ้านเราอยู่ไหนวะเนี่ยไอตอนเดินออกมาก็ไม่รู้เดิน อะอะไรอะ ใครวะนั่นน่ะแล้วดูบรรยากาศมึงควันควันเนี่ยโอ้โหผีชัดๆปะเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ดูให้ดีๆก่อน อ๋อ โอเค เฮ้ยคนนี้เอง คุยได้ไหมอะอุ้ยมึงหันหน้าเร็วมากนายต้องการอะไรเนี่ย เอ่อ don't stare at me อย่าแบบมองฉันมันดูน่าน่าสะอิดสะเอียนโอ้โหมึงสวยมากเลยค่ะบ้านโมเดลมาสวยกว่านี้แล้วค่อยพูด <laughs> ตกใจฮะปีศาจ ออกมาจากฉันเดี๋ยวนี้นะ กูเป็นปีศาจตอนไหนมึงอะไรเนี่ยมึงปีศาจมาอ้า อ้าวถ้ามึงไม่เชื่อมึงไปถามคนดูก็ได้กูกลับบ้านกูก็ปวดขี้ โอ้ ปีศาจ หน้าตากูก็ดูดีขนาดนี้มึงมาบอกปีศาจ แล้วเราจะกลับบ้านยังไงวะเนี่ยวิ เฮ้ยทุกคนที่นี่นี่หว่าที่เรา เห็นตรงหน้าปกเกมไหม อ่ะนะ มีตู้โทรศัพท์ด้วยแฮะ เฮ้ยเราเราโทรแจ้งตำรวจได้ไหมอะเดินมามั่วๆเพราะเราต้องเราต้องหาตู้โทรศัพท์พอดีไงแอดก็เลยคิดว่าเราต้องโทรเออ โทรศัพท์ไม่ได้รับการติดต่อเอ๊ะเฮ้ย มีมือถือเรา เฮ้ย เหมือนมีเสียงมือถือทางแถวนี้ด้วยอะ คุณพระ เฮ้ย แถวนี้ปะ เสียงใกล้มากเสียงใกล้มากเลยจ้า เฮ้ยตรงไหนอะ Where is โอเค เฮ้ย เฮ้ยนี่มัน มันน่าจะเป็นของไซโตะนี่นะ เฮ้ยเสียงใครสวดมนต์ไม่นะหลังหูกูเลยอะโอ้ยใส่หูฟังแล้วขนลุกทุกคนเพราะฉะนั้นเวลาดูอย่าลืมใส่หูฟังนะจ๊ะ อะไรอะ ว้าย ว้ายฟังตัวโทรศัพท์กูแล้ว คุณพระ แกอย่าทำอะไรฉันเลยนะถึงฉันจะเคยแล้วก็เถอะ ไม่ใช่ฉันจะเซ็งอะ
ฉันไม่เชื่อแกหรอก แกเคยได้ยินไหม ประโยคแรกมันจะเป็นจริงเสมอ
แกมันตอหรือตอแหลอย่ามาใส่ร้ายฉันนะ ไม่นะ แล้วเราจะไปยังไงไม่มีทางขึ้นทุกคน เอาแล้วไงชิบหายแล้วจ้า เราต้องเดินออกไป เออตำรวจกูไปไหนแล้วอ้าว อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือเดินออกไม่ได้ทุกคน แล้วไงกูต้องจ้องมึงไว้อย่างเงี้ยนะ โทรศัพท์ใช้ได้ไหมโอ้เออไออะ อะ เฮ้ยเออลงมาดิลงมา ลงมาเฮ้อเออโอเค แล้วก็อึ๊บ เฮ้อ เออโอเคแล้วไงต่อ เฮ้ยมันไปไหนแล้วยังเฮ้ยไม่ไปเลย ขึ้นได้ปะ แล้วไงอะเอาไงต่อเฮ้อ แล้วทำทำอะไรวะเนี่ย ทำอะไรเออโอเคแล้ว แล้ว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  นี่นี่นี่มีทางเข้าตรงนี้ทุกคน มีประตู เฮ้ยนี่ไง ฮึบไปไหน เออเออเออโอเคแล้วก็อี โอ้โหมึงจอมพลังมากเลยนะมึงเป็นฮักปะเนี่ย โอเคฮึบ ว้าวเปิดสิเปิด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 เออ มันไม่เข้ามาใช่ปะแล้วมือถือทิ้งไว้นี่เหรอปิดประตูโอเค ทุกคนเข้ามาได้แล้ว ไม่เคยมีเกมอะไรต้องมามุดท่อแบบนี้ อ้า อ้า อ้าเสียงหลอนหูมากแม่ ไอ้บ้าเอ้ยมึงมึงพลาดตั้งแต่ตอนโดนหลอกออกมาแล้วอ่ะมันก็แปลกแบบมันก็แปลกแบบ อ้า คุณพระ คุณพระคุณเจ้าช่วยก้อยเธอ เออน่ากลัว โอเค อ้า <laughs> ไม่นะ ฮะ ฮะ โอ้โห ที่ไหนวะเนี่ย บะจ้าง โอ้ยโอ้ยโอ้ยต้องไปทางนี้เหรอ แล้วมันมาซะขนาดนั้นแหละ ใครอะ
ฉันก็อาจจะเป็นไซโตะก็ได้นะ เดินมาหาฉันตรงนี้สิ
<coughs> อ้าวเป็นโควิดหรือเปล่าเนี่ยไอแบบนั้นอะ เดี๋ยวฉันไปหาแล้วกันนะแป๊บนึง ขอสำรวจแถวนี้ก่อนมีถังขยะกับบ่อน้ำเพื่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไซโตะปะวะนะไซโตะแหละ โอ้โหยังกับฮิตแมนเลย <laughs> มองเข้าไหลกับฮิตแมน คืออะไรไซโตะเหรอ อ้าวเฮ้ยไซโตะรอด้วยสิคือมึงไม่กี่ก้าวก็ถึงมึงก็วิ่งไปสิคะอ่ะ อ้าว ฝนตกเฉยเลย คุณพระ คือเอาจริงๆอ่ะเพื่อนมันหายไปหกเดือนก็จริงนะแต่มันสนิทกันขนาดนั้นเลยเหรออุ้ย โอ้โหมึงเห็นอย่างนี้มึงกลับเถอะมึงจะไปอีกเหรอ แต่ในฐานะที่เราเป็นสำนักล่าท้าผีปอจีเนี่ยเราก็ต้องไปทุกคน บาจ้างโอเคทางไหนวะ ทางนี้แน่ๆเลยเข้าบ้านอะไรก็ไม่รู้ ในมิติพิศวงมุกเดิมเลยแต่ว่ามันพอตรงเนี้ยคนละมุกกันแล้วอะเฮ้ยเรามาที่ไหนก็ไม่รู้ทุกคนพระเจ้าอะไรกันวะเนี่ย ไซโตะนี่แกต้องการอะไรจากฉันกันแน่พาฉันมาที่ที่ที่เปลี่ยวๆแบบนี้นะฉันคิดดีไม่ได้นะไซโตะ <laughs> ไม่นะ โอเค อุ้ยแต่บรรยากาศดีมากเลยทุกคนฝนกำลังตกอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> ไม่นะ <laughs> คิดดีๆฝนตกก็คือแบบเสียงมันไพเราะนอนหลับสบายอากาศไม่ร้อนไงเออ คิดอะไรเยอะแยะ <laughs> คนดูบอกมึงได้เลยคิดอะไรเยอะแยะแยะ <laughs> ไม่นะ มันเงียบมากมีแต่เสียงฝนน่ะ ห้องสุดท้ายแล้วนะ อ้าวเข้าไม่ได้ ฮัลโหล เอ้าเราจะให้กูเดินไปไหนวะเนี่ย เออ ประตูเปิดเฉยเลย แหมไซโตะนายนี่ก็มีลูกเล่นลูกล้อลูกชนเหมือนกันนะเนี่ย อะไรอะ เออเขาบอกว่าไดอารี่ของเจ้าของบ้านมีคนเดินเตร็ดเตร่ไปทั่วบ้านของฉันตอนกลางคืนตอนแรกนึกว่าจะเป็นหนูหรืออะไรสักอย่างแต่ดูเหมือนว่าจะเป็นคนเขากำลังพึมพำอะไรบางอย่างมีเสียงดังเล็กน้อยและฉันสงสัยว่าควรเตือนเขาหรือไม่ฉันคิดว่ามันเป็นเพียงสิ่งชั่วคราวและเพิกเฉยต่อมัน คือเขียนไปเนี่ยมึงก็รู้สึกว่าตัวเองต้องแปลกๆไหมมีคนเดินเตร็ดเตร่ในบ้านของมึงแล้วใครก็ไม่รู้จักแล้วก็คิดว่าเราจะเตือนเขาดีไหมคือมึงควรไล่มันออกจากบ้านหรือไม่ก็คิดว่านั่นน่ะผีค่ะฮัลโหล <laughs> เออ เขียนมาได้ ยังไง จงใจให้เราเข้าไปอ่านจดหมายเพื่ออะไรอ่ะหรือว่าไซโตะเราตายเพราะว่ามีคนมาเดินในบ้าน หรือว่าไซโตะเรากลายเป็นวิญญาณร้ายไอตัวแดงๆเมื่อกี้นะทุกคน เออค่อยๆเปิดประตูทีละบานจริงๆด้วยอ่ะ หุ้ย เหมือนมีจดหมายให้เราค่อยๆอ่านไปนะ โอเค มาดูซิอะไรต่อเอ๊ะฉันคิดว่ามันเป็นเพียงชั่วคราวและไม่สนใจแต่เขามาสัปดาห์ละหลายครั้งและบางครั้งก็ตะโกนใส่อะไรบางอย่างฉันหมดความอดทนแล้ว ถ้าเข้ามาอีกฉันจะดุเขาอย่างรุนแรงโอ้โหแม่พระใจบุญมากเป็นกูกูดุตั้งแต่ครั้งแรกแล้วใครเข้ามาในบ้านมึงขนาดนี้ โอ้ยสภาพคือแบบเดี๋ยวนะโอ้โหหันหลังมาคือเจอเลยหนึ่ง กูก็ต้องเดินมาทางนี้แล้วไหมปิดประตูไหมทุกคน เราก็ต้องไปหาปะวะโอ้ยดูสภาพมันนอนดิทุกคน ฮัลโหล โอ้อุ้ยไซโตะแหละ โอ้ไม่นะ ตายแล้ว ตายตายโอ้ โอ้ อุ้ย อุ้ยอะไรอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันอันนี้คืออะไร เฮ้ยอะไรแดงๆ เสียงอะไรไม่รู้ คุณพระคุณเจ้า ฉันออกไปจากที่นี่ได้ไหมนะ ออกไม่ได้ด้วยมือ Holy shit แอดว่าห้องสุดท้ายอ่ะ เปิดอยู่ข้างบนแน่ๆแล้วแหมแสงมึงแดงเถือกมาเลยนะ เอาวะ เราต้องกล้าๆหน่อยทุกคน เนี่ยห้องสุดท้ายแล้ว คุณพระ มีคนปาดคอตายในนี้คุณตำรวจค่ะ กูว่าคุณตำรวจก็ตายห่าไปแล้วแหละทุกคน เพราะอาเคอิออนน่ะคุณตำรวจจะเศษซากเลือดไปเลยอะทุกคนไม่นะ อุ้ยศพใครไม่รู้ดูดิมีมีดด้วยเก็บได้ไหมเอาไปปาดคอแบบปาดคอผีกลับไปได้หรออะไรเงี้ย โอ้ my god มึง แล้วไงต่อ คือเจอศพแล้วไง แล้วไงแล้วไงแล้วไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอปิดไฟก่อนนะทุกคนนะ แอดว่ามันต้องเจออะไรแน่ๆเลยอะหรือว่าเราต้องปิดประตู เราอยู่กันสองคนแล้วนายไม่ต้องตีสองหน้าหรอกออกมาจากซากศพนั้นซะไม่นะ ไม่น่าได้แล้วไม่มีอะไรให้เราทำเลยทุกคนไม่มีอะไรให้เราเก็บเลยอะแล้วเราจะมุดมาทำไมวะเนี่ย โอเค ยังไงต่อวะเนี่ย ก็ไม่มีอะไรแล้วนี่นา เฮ้ยขนลุกเว้ย ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร ตรงนี้ก็มีศพไซโตะ ตรงนี้ก็ ก็ไม่มีอะไรแล้วนี่นะ นี่ทางเข้านะ เอ๊ะ หรือว่าแอดพลาดอะไรไปกันแน่นะทุกคน โอเคทุกคน แล้วสักพักหนึ่งแอดก็กดไปกดมาก็มาเจอตรงหัวของคนนี้คนเนี้ย แหมมึงก็ทำสะกดยากแล้วนะ ตอนแรกๆกูกดตั้งนานไม่เจอวิ่งรอบบ้านสรุปก็ต้องมาหามึงนั่นแหละ ยังไงล่ะ อ้าว ฮะแล้ว แล้ว แล้ว แล้วยังไงคะ เออ มึงอย่ามามองกูอย่างนี้นะ คือยังไง แล้ว ปิดประตูให้ค่ะ กูมารยาทดีอีกแล้วค่ะ มึงไปเลยค่ะ ออกจากบ้านเดี๋ยวนี้ เขามาหาศพเขาเองแล้วมั้งนะมึง อ้าวมาแล้วอ้าวมาแล้วทุกคน อ้าวอ้าวเจ้าตามมาแล้วทุกคนไปนะ ไม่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  ออกจากบ้านเดี๋ยวนี้ เออเออเก่งหลังเลย กลัวจริง คือทำนองมันเงียบไม่มีอะไรเลย แต่มันเดินตามกูอยู่อะไรเงี้ย ฮะ เออ ฉันวิ่งมากลางสายฝนเลยอะไรประมาณเนี้ย ถ้าแอดแปลไม่ผิด ฉันไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นอ๋อมึงไม่รู้เลยจ้ะมึงเห็นศพเพื่อนมึงแล้วก็เห็นศพใครก็ไม่รู้อีกคนนึงหน้าตาแปลกๆ ยังไงก็ตาม I finally made it home ฉันจะต้องกลับมาที่บ้าน โอเค ฉันต้องการโทรหาตำรวจ เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ใช่ใช่ใช่นะ มึงไม่เอาโทรศัพท์ไปตั้งแต่แรกวะ ต้องไปหาโทรศัพท์ข้างนอกอีก ลำบากกูไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอค้างทุกคนไหมนะ เออ เออโอเค เออแล้ว แล้ว เออ สักทีฮะ มันกินหัวกูใช่ไหมไอ้มันอ้าปากกว้างขึ้นเรื่อยๆ ยังไงมันก็กินหัวกูไม่ได้หรอก เพราะหัวกูมันโตขนาดนี้ไงนะ เสียใจด้วยนะไม่นะต้องตกใจ โอ้ย bad end อะแสดงว่ามีมันมี good end ด้วยเหรอ มันจะมียังไงอะหรือตะกี้เราต้องให้ฆาตกรจับตายในบ้านงี้ป่ะ เออ แต่รูปแบบการจบของแอดก็ประมาณนี้นะจ๊ะ โอ้ย โอเค อ่าตัดกันมาซีนจบกันแล้วนะครับทุกคนก็ต้องบอกว่าแอดได้ bad end ในรอบนี้ <laughs> ถ้าใครอยากดู good end นะครับก็ลองไปหาทางช่องอื่นๆกันได้นะครับ จะได้แบบดูกระจายตัวกันบ้างนะ แล้วก็มาดูช่องแอดกันด้วยนะครับออนขนาดนี้ทุกคน ซึ่งตัวเกมเนี่ยเท่าที่แอดตีความน่าจะเป็นแบบ เหมือนปีทรงปีศาจแหละที่มันอาจจะเพ่งเล็งเราอะไรเงี้ยเราเป็นคนอยู่บ้านคนเดียวแล้วเรามีประเด็นเรื่องเพื่อนเก่าแล้วอาจจะแบบ มันใช้ประโยชน์จากความทรงจำของเพื่อนเราในการมาโจมตีเอาชีวิตของเรานั่นเองนะทุกคนนะก็ถือว่าแนบเนียนมากๆกันเลยทีเดียว แล้วก็พอเราไปเจอตัวนั้นนะมันเหมือนเป็นตัวแทนของพวกซาตงซาตานยมบาลอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้แอดแค่คาดเดานะอาจจะเป็นแบบ คนมารับวิญญาณอะไรอย่างนี้เออซึ่งเพื่อนๆคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไงบ้างก็คอมเมนต์คุยกับแอดกันหน่อยนะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวมันก็ตรงกับชื่อคลิปนะที่เขาบอกว่า Midnight Prowl ใช่ไหมเป็นการด้อมๆมองๆกลางคืนอย่างเงี้ยเขาก็มาด้อมๆมองๆเราที่สวนสาธารณะทีหนึ่งใช่ไหมจากนั้นเราก็ไปเจอเขาอีกทีแล้วก็มาปุ๊บที่บ้านเราอีกทีหนึ่งพระเจ้าตามติดชิบหายเลยอ่ะ <laughs> ก็หวังว่าเพื่อนๆจะกลัวแล้วก็หลอนขนหัวลุกไปกับแอดนะทุกคนนะยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัว say bye ไปก่อนนะจ๊ะหวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกันเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีจ้า